สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ ข่าวแรกก็ขอแสดงความเสียใจกับหนุ่มติดโควิด ต้องกักตัวอยู่ในบ้าน ห้า วัน แล้วก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ พยายามที่จะติดต่อโรงพยาบาลให้มารับ พยายามโทรไปที่สายด่วนก็ไม่ได้ผลนะคะ เขาได้โพสต์สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คลิปไลฟ์สดล่าสุดนะคะ กับอาการที่เกิดขึ้นว่าเขาไม่ไหวแล้ว แม้แต่ห้องน้ำก็ยังเข้าไปไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่สามารถไปโรงพยาบาลเองได้ สุดท้ายเขาก็ไปถึงมือหมอแต่ก็ไม่ทันนะคะ เขาก็เสียชีวิตลงนะคะ ถ้าเขาถึงมือหมอไวตั้งแต่วันแรกที่เขาโคม่า เขามีโอกาสรอดสูงค่ะ อย่างน้อยก็มียา มีถังออกซิเจน แล้วก็อยู่ในมือหมอนะคะ คือโควิดมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่มันจะน่ากลัวตรงที่ระบบ อ่า เนี่ยค่ะ ระบบสาธารณสุข ระบบ อ่า การรักษา แม้กระทั่งจำนวนของรถโรงพยาบาลหรือบุคลากรทางแพทย์เราก็น้อยนะ เราเป็นประเทศที่มีบุคลากรทางแพทย์น้อยมาก มีไม่ถึง ห้าหมื่น นะคะ ต่างประเทศเขามีเป็นแสนนะคะ ขนาดมีเป็นแสนเขายังบ่นเลยนะ ว่าน้อย ประเทศไทยนึกดูแล้วกันว่าทั้งประเทศเราเนี่ยมีแค่ประมาณ ห้าหมื่น อะนะคะ หมอนะ พยาบาลเนี่ยเยอะนะคะ เกือบ สามแสน สุดยอดเลย โอเค ไปดูข่าวต่อไปกันนะคะ ผู้ลี้ภัยความมั่นคงไทย โชว์เข้ารับวัคซีนนะคะ จรัญฉีดไฟเซอร์ สมศักดิ์เจียมฉีดโมเดอร์นานะคะ ก็คือต่างประเทศเขาไม่มีต่างชาติหรืออะไรนะ เขามีเป็นโควต้าว่า เออ โควต้าคนอายุสูงอายุนะ จะเป็นต่างชาติหรือไม่ใช่คนในประเทศเขาขอให้อยู่ในประเทศเขามีอายุเท่านี้เขาได้โควต้าไปฉีดกันแล้วนะคะ จะรวยจะใหญ่หรืออะไรแค่ไหนถ้ายังไม่ถึงโควต้าไม่มีทางได้ฉีดนะคะ ไม่เหมือนประเทศไทยนะคะ ก็มาดูอีกข่าวหนึ่งละกันก็คือแอดคาราบาวนะ รับฉีดฉีดวัคซีนแล้วนะ ยันใครไม่ไม่ฉีดถือว่าประมาทอัดพวกโพสแอนตี้โรคจิตคะนองมือ โอ้โห นับวันเนี่ย แอดเนี่ยจะคำพูดคำจานี่จะยะโสโอหังขึ้นทุกวันเลยนะคะ มั่นหน้ามากเลยนะคะ ฮะ เขายังมีการบอกอ่าโชว์ประสบการณ์วัคซีนไข้หวัดนกนะคะ ที่ฉีดกับกลุ่มไก่ชนของเขา แล้วก็พูดวิจารณ์คนในโซเชียลโพสต์อย่าเชื่อนะคะ พูดแบบต้องให้เชื่อประยุทธ์ว่างั้นเถอะนะหรือให้เชื่อตัวเองนะคะ เชื่อเชื่อตัวเองคนที่ไป save เพื่อน อ่าของตัวเองใช่ไหมเพื่อนที่เผาหมู่บ้านบางกลอยใช่ไหมฮะ นี่เหรอที่บอกว่าวิจารณ์คนอื่นไม่ให้เชื่อคนอื่นแต่ว่าให้เชื่อตัวเองว่างั้นเถอะทำไมตัวเองไม่ได้อยู่ในโซเชียลเลยจ๊ะฮะ คือขนุนก็ไม่รู้นะว่าใครไปแอนตี้วัคซีนนะขนุนไม่ได้แอนตี้นะแต่ขนุนจะ วิจารณ์ธรรมดาใครอยากฉีดก็ฉีดจะวิจารณ์ว่ามันมีประสิทธิภาพเท่านี้นะแล้วก็มีผลข้างเคียงแบบนี้นะแต่ถ้าใครรับได้ก็ไปฉีดนะคะอะไรเงี้ย เออ แต่ก็อ่านอ่านแล้วเนี่ยแบบแอดเนี่ยสุดยอดมั่นมากมั่นมั่นเหลือเกินนะจ๊ะเชิญตามสบายแต่โควต้าที่เขาอยากรู้ใช่ไหมโควต้าเขาคืออะไรเขาได้โควต้าผู้สูงอายุแล้วก็ฉีดก่อน คนอื่นคนผู้สูงอายุคนอื่นโดยเขาอ้างว่า อ่าเขาได้อ่าบริจาคเครื่องมือการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในช่วงโควิดอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เขาก็เลยได้โควต้านั้น เพื่อนๆลองมาคิดดูเลยว่าคนรวยคนมีเงินหรือคนมีชื่อเสียงนะพอได้หน้าหน่อยนะเขาก็ได้โควต้าใช่ไหมผิดจากประชาชนทั่วไปนะคะจน จนแล้วก็ไม่ได้บริจาคอะไรก็ ไม่มีโควต้าแต่อย่าลืมว่าที่วิ่งคนละก้าวก็เงินประชาชนนะจ๊ะแล้วสิ่งที่เอาไปบริจาคหรือเงินเนี่ยมันก็เป็นส่วนเกี่ยวข้องของกลุ่มคนนะคะก็มาจากประชาชนนั่นแหละจ้ะจะได้โควต้าโดยเอาตรงนั้นไปอ้างเนี่ยมันจะเห็นแก่ตัวแล้วก็ ฉวยโอกาสมากไปแล้วนะจ๊ะเอองงมากเลยเนาะแหโควต้าเชิญตามสบายนะคะ โอเคไปดูข่าวต่อไปนะคะ เฮ้ยข่าวนี้แล้วมันหมั่นไส้มันไม่มีศักดิ์ศรีเอาซะเลยนะทหารพม่ายิงเรือไทยชาวบ้านไทยผวาไม่กล้าเดินเรือได้ ทหารไทยนี่ก็ได้ไปเจรจานะไปหาถึงที่นะไปเจรจาจนทหารพม่านี่ยอมถอยไม่ยิงเรือไทยเฮ้ยมันทำขนาดนี้ยอมมันเหรอวะ ทหารไทยแม่งขี้หดตดหายมากเลยไม่ได้เหมารวมนะคะหมายว่ารวมของไอ้ผู้บังคับบัญชาทำไมยอมง่ายขนาดนี้ถึงกับนั่งเรือเนี่ยไปแบบว่า เจรจาแล้วก็บอกโอเคฉันไม่ยิงก็ได้นะเหมือนกับว่าเฮ้ยขอร้องเลยอย่ายิงมือใช้ฉันเลยมันยิงขนาดนี้ยิงสวนแม่งมันเลยยิงกระบาลมันเลยไปสนใจอะไรมันฮะ โอ้โหนี่กลัวมากๆนะเนี่ยไม่น่าล่ะถึงได้แพ้เพราะว่าโอ้โหแพ้จนถึงทุกวันนี้อย่า เห็นละหมันไส้ เหตุเกิดอยู่ที่หมู่บ้านแม่สาม แหละแลมนะคะ แม่สามแลบนะคะ แลมไม่ใช่แลบแม่สาม แลบนะหมู่หนึ่งตำบลแม่สามแลบอำเภอสมเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนฉันอ่านผิดปะเนี่ย รอแอบอแลบแลบไม่ใช่แลมแลบโอเคนะคะโอ้ยบางครั้งฉันก็งง อ่ะขออภัยด้วยค่ะไปดูข่าวต่อไปค่ะ ผู้ป่วยที่ตกค้างอยู่นอกโรงพยาบาลจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนยังไม่ถึงมือหมอ ประยุทธ์รับปากส่งหมอภายใน สองถึงสาม วันแล้วแต่อาการ นี่มันห่วยแตกขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยฮะ บอกแล้วนะว่าที่น่ากลัวโควิดมันก็คือระบบนี่แหละโดยเฉพาะระบบประยุทธ์นี่แหละค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนนี่คือโคม่าใช่ไหมยังไม่ถึงมือหมอใช่ไหมที่ที่อยู่ในจำนวนที่ไม่ต้องกักตัวในโรงพยาบาลสนามธรรมดาใช่ไหมกลุ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนนี่คือคนที่ต้องการหมอจริงๆคือป่วยไข้สูงไออย่างแรงหรือปอดอักเสบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วบอกว่าต้องส่งภายในถึงหมอเนี่ย สองถึงสาม วันโอ้โหต้องรอที่บ้าน สองถึงสาม วันอีกจะทนได้ไหม อ้างแล้วแต่อาการอีก จ้า นะประเทศไทย โอเคไปดูข่าวต่อไปนะคะราชทัณฑ์ยืนยันจัสตินติดโควิด สิบเก้า ในเรือนจำนอนห้องเดียวกับไผ่เพนกวินเอมมี่อ้าวไผ่น้องไผ่นี่ต้องตอนนี้ต้องรีบกักตัวก่อนแล้วก็ไปตรวจโควิดก่อนเลยนะคะเดี๋ยว อาจจะมีติดเชื้อออกมาด้วยก็ได้นะคะส่วนเพนกวินนี่ขนุนห่วงมากเลยเพราะตอนนี้เขาผอมลงตั้งยี่สิบกว่ากิโลแล้วนะ แล้วยังอดอยู่อดข้าวอยู่นะขนุนก็กลัวสุขภาพว่าติดโควิดด้วยเนี่ยอันตรายอย่างมากนี่พอเถอะน้องพอเถอะนะกินข้าวเถอะพี่ขอร้องละเฮ้ย ส่วนเอมมี่ก็ ทำไมเขาไม่ได้ออกมานะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะพี่เป็นห่วงมากเลยทุกคนก็เป็นห่วงนะคะ ไปดูอีกข่าวหนึ่งอึ้งเลยฉันเศรษฐีอินเดียแห่เช่าเหมาลำบินหนีโควิด สิบเก้า บางลำบินเข้ามาไทยอ้าวชิบหายละ คือ ให้ให้จอดด้วยเหรอฮะ เฮ้ยได้ไงอ่ะและอย่างตอนเนี้ยที่อ่าอินเดียเนี่ยติดเชื้อนี่สามแสนกว่าคนต่อวันนะคะและเป็นเชื้อที่ร้ายแรงสายการบินเอมิเรตเนี่ยถึงขั้นขนาดแบบหยุดเลยนะหยุดบินทั้งทั้งทั้งต้นทางปลายทางแล้วก็ คือพูดง่ายว่าดักชาวอินเดียไม่ให้เข้าเลยนะแต่ เขาก็ระบุว่ามีการเช่าเหมาลำเนี่ยไปดูไบบางส่วนแล้วก็มาที่ไทยบางส่วนนะคะ ซึ่งถ้ามาแล้วก็ต้องจัดการกักตัวนะแล้วก็ตรวจให้ดีๆเลยนะคะอันตรายมากนะจ๊ะตอนนี้ก็ลามปามโควิดประเทศไทยอยู่แล้วนะยังโอ้เนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าโควิดที่กระจายไวขนาดนี้อาจจะไม่ใช่ แค่เอ่อพวกผับพวกคลับพวกปาร์ตี้อย่างเดียวนะคะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยช่วงนั้นก็เยอะนะไม่รู้ว่ากักตัวกันครบหรือเปล่าตรวจกันดีหรือเปล่า มาตรการของในประเทศไทยมันหละหลวมอยู่แล้วนะคะเชื่อขนุนเถอะเออ ใครๆก็รู้กันนะคะโอเคไปดูข่าว สุดท้ายละกันข่าวสูญเสียห้าสิบสามชีวิตทัพอินโดแถลงเรือดำน้ำจมนาทีซ้อมยิงตอร์ปิโด เจอแล้วนะคะ ประมาณแปดร้อยเมตรแปดร้อยเมตรก็คือแปดกิโลกว่าๆนะคะจมลงไปแล้ว ไม่รู้จะกู้ได้หรือเปล่านะคะยังไงก็กู้ขึ้นมา ก็ประมาณว่าเสียชีวิตแล้วเพราะว่าออกซิเจนเขาบอกว่ามันอยู่ได้ถึงวันเสาร์ซึ่งมันเลยวันเสาร์มาแล้วนะคะแล้วจนถึงณวันนี้มันก็เป็นวันจันทร์แล้วนะคะซึ่งแน่นอนว่าเขาเสียชีวิตกันแล้วนะคะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ นึกสภาพประเทศไทยเรามีเรือดำน้ำสามลำเอ๊ะเอาใครลงไปดีนะแล้วก็ซ้อมรบซ้อมยิงตอร์ปิโดนะคะแต่ว่าอ่าวไทยเราอ่ะ มันตื้นไม่เป็นไรหรอกกู้ได้อยู่แล้วนะคะแต่กู้ยังไงก็ไม่รู้นะถ้าจมลงไปสัก สามสี่ กิโลนี่ก็ลำบากหน่อยแล้วกันนะเออ อาจจะซื้อมาก็ซื้อแล้วกันนะ เอามาจัดการโควิดด้วยแล้วกันนะเรือดำน้ำไทยแล้วก็ยุทโธปกรณ์ตอนนี้ก็เอามาจัดการให้มันหมดแล้วกันนะ <laughs> โอเคหมดแล้วเจอกันจ้า